โบรกเกอร์ซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีชื่อดังกำลังจะมีสัญญาณของการล้มละลายตามมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Exim Bank
คริปโตเคอเรนซีเรื่องนี้มีมุมมองที่น่าสนใจหลายคนอยากจะเห็นกันแต่ว่าเรื่องที่เราอยากจะคุยเรื่องนี้มันจะเป็นตัวที่จะบอกชี้วัดเลยครับว่าเราต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin เรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือการล่มสลายของปีมหาชงคริปโตเคอเรนซียังจะเกิดขึ้นอีกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับอ่ะ มาดูกันเรื่องนี้ครับ โบรกเกอร์ซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีชื่อดังกำลังจะมีสัญญาณของการล้มละลายตามมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ คนที่อยู่ในวงการของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะฮะปีนี้เขาติดตามมาอยู่ตลอดไม่ว่าคุณจะซื้อดอยขายต่ำหรือคุณจะช้อนต่ำแต่ก็ยังเห็นสูงไม่เจอนี่เป็นสภาวะมหาชนของคริปโตเคอเรนซีมาจนกระทั่ง สิบเอ็ด พฤศจิกายนกลายเป็นระเบิดลูกใหม่ที่เกิดขึ้นในวงการคริปโตเคอเรนซี เมื่อแพลตฟอร์มในการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีที่มีขนาดใหญ่อันดับสองของโลกก็คืออะไรครับ เอฟ ที เอ็กซ์ ประกาศล้มละลายและขอศาลพิทักษ์ทรัพย์สิน ทีนี้มีคนที่อยู่ในวงการเนี่ยเขาประเมินไว้หมดแล้วว่า เดี๋ยวมันจะเกิดภาวะ ล้มคลืนระบาดตามมานะฮะและสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เขากำลังให้น้ำหนักไปที่ Genesis Genesis เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของโบรกเกอร์บริการซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซี เพราะฉะนั้นพอเป็นโบรกเกอร์ก็คือเป็นนายหน้าก็เหมือนกับวงการตลาดหุ้นที่มีบริษัทหลักทรัพย์ถูกไหมครับทีนี้ด้วยธุรกิจของโบรกเกอร์ที่ถือว่าดังอย่างมากๆในวงการคริปโตเคอเรนซีก็มีอยู่หลายแห่งนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือ Genesis Genesis ถูกจับตาเป็นอย่างมากครับ ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยกำลังจะกลายเป็นรายต่อไปที่จะต้องประสบเกี่ยวกับเรื่องของแรงกระเพื่อมของการล้มละลายจาก เอฟ ที เอ็กซ์ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่อันดับสองของโลกนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เลยถามท่านผู้ชมต่อไปนะครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่าจะยังมีบริษัทในวงการคริปโตเคอเรนซีล้มละลายเพิ่มขึ้น มีหรือไม่มีส่งมาเลยครับท่านผู้ชมครับ ส่งมาเลยนะฮะ คำถามของเราก็คือว่าท่านผู้ชมคิดว่าจะมีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับล้มละลายเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมีหรือไม่มีส่งเลยนะครับใครคิดว่ามีก็พิมพ์คำว่ามีใครคิดว่าไม่มีก็พิมพ์คำว่าไม่มีนะฮะ การที่ทุกคนจับตามองไปที่ Genesis ก็เพราะว่าอะไรมันต้องมีสัญญาณที่ไม่ดีแน่ๆสัญญาณที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นตรงนี้ครับ Genesis เป็นโบรกเกอร์ที่ให้บริการการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีแต่ว่าในเครือธุรกิจของ Genesis เนี่ยก็จะมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริการงานวิจัยให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นบริการเกี่ยวกับเรื่องของการรับฝากและ แลกคืนสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นบริการแบบว่าเป็นเสมือนธนาคารให้ปล่อยกู้ยืมเงินกับบรรดานักลงทุนที่สนใจจะลงทุนคริปโตเคอเรนซีถูกไหมครับและสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสัญญาณไม่สู้ดีก็เพราะว่า หลังจากที่ เอฟ ที เอ็กซ์ เกิดการล้มละลายและขอศาลพิทักษ์ทรัพย์สินเมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ที่สุดเงินเกิดภาวะ short ไอ้การที่เงินเกิดภาวะ short ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าใครที่อยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีจะเข้าใจโมเดลในการทำธุรกิจคริปโตเคอเรนซีได้เป็นอย่างดี พูดภาษาชาวบ้านคือโมเดลแชร์ ก็คือโต๊ะแชร์นะครับการรับฝากจากนักลงทุนที่เป็นลูกค้าโดยสัญญิงสัญญาว่าจะให้อัตราดอกเบี้ยชนิดที่แบบเหมือนดอกเบี้ยหนี้นอกระบบขึ้นไปสองหลัก ใครก็อยากฝาก เมื่อได้ฝากมาตัวนี้ก็ไปปล่อยต่อไปปล่อยต่อในตลาดที่ยิ่งมีความเสี่ยงของการให้ผลตอบแทนเพิ่มสูงขึ้นถึงสองหลักกว่าเดิม เห็นไหมฮะลักษณะนี้ไม่ต่างกับแชร์อย่างที่หลายคนที่เข้าใจซึ่งคุณเข้าใจถูกต้องแล้วคือแชร์ดิจิตอลทีนี้พอ จุดหนึ่งจุดใดบริษัทใดบริษัทหนึ่งเกิดล่มสลายหรือว่าเกิดภาวะ short เงินมันก็จะรวนกันทั้งระบบนี่คือหลักเกณฑ์ง่ายๆของกรณีแชร์ล้มหรือแม้แต่กรณีตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นกับคริปโตเคอเรนซีแม้จะเป็นแชร์ในยุคดิจิทัลที่เรียกกันว่าคริปโตเคอเรนซีก็ตามนะครับดังนั้นแล้วไอ้สัญญาณตัวนี้มันก็เลยเกิดขึ้นเลย เพราะว่า Genesis ออกมาบอกเองครับว่าเอ้านี่ก็พยายามที่จะหาเงินสดเข้ามาเพื่อที่จะรักษาสภาพคล่องแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับบรรดาผู้ที่เป็นลูกค้าบริการของ Genesis Broker ซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีปรากฏว่าเขาพยายามที่จะหาเงินสดไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ท่านผู้ชมประสานสมบูรณ์ครับ เห็นไหมครับว่าเขาต้องใช้ความพยายามในการหาเงินสดนะฮะไม่ใช่เช็คไม่ใช่ทุนไม่ใช่หุ้นอะไรเลยนี่นะฮะหาเงินสดไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทแต่จนถึงขณะนี้ก็ไม่สามารถหาได้ และนี่แหละครับมันจึงกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนในสหรัฐอเมริกากำลังตั้งคำถามครับว่า Genesis Broker ในการซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีก็เลยจะเป็นรายต่อไปที่ล้มละลาย และนั่นมันจะกลายเป็นตัวที่ล่มสลายฉุดต่อหรือไม่นะฮะถ้าหากว่าเขาไม่สามารถหาเงินที่เป็นเงินสดอย่างน้อย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐให้ได้ภายในสุดสัปดาห์นี้หรืออาจจะเร็วกว่านั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือการประกาศล้มละลาย และจะตามต่อไปด้วยการขอศาลพิทักษ์ทรัพย์สินและจะตามไปด้วยเรื่องของการจัดตั้งผู้บริหารปรับโครงสร้างหนี้เพื่อเข้ามาดูว่าหนี้สินสารพัดต่างๆที่ค้างจ่ายกันอยู่เป็นอย่างไรเหลือสินทรัพย์เท่าไหร่เหลือหนี้อยู่เท่าไหร่ ลักษณะกระบวนการต่างๆจะไม่แตกต่างกับตอนนี้ที่ เอฟ ที เอ็กซ์ แพลตฟอร์มในการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีใหญ่อันดับสองของโลกกำลังถูกสืบสวนสอบสวน แล้วก็กำลังตีมูลค่าสินทรัพย์เพื่อเอาไปขายหักกลบหนี้จ่ายคืนบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นดังนั้น Genesis จึงกลายเป็นอีกองค์กรหนึ่งนะครับหรือกลายเป็นธุรกิจที่อยู่ในเครือของระบบคริปโตเคอเรนซีซึ่งถูกจับตามองเป็นอย่างมากครับว่าจะเข้าสู่ภาวะล้มละลายได้หรือไม่ถ้าเขาหาเงินตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะฮะ อย่างน้อย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาทนี่แหละครับที่จะเกิดปัญหากับวงการคริปโตเคอเรนซีต่อไปอย่างชนิดที่เขาเรียกว่าหนังยังไม่จบ หนังยังไม่จบดีเลยนี่นะครับ